ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เที่ยวละไมในบ้านเรา ในช่วงเปิดโลกส่องเลนส์ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบสี่ การนอนถอกหำเล่นอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ช่วยทำอะไรให้ดีขึ้น เราจึงตัดสินใจพาหำอันลีบเล็ก มาที่สนามตินสูลานนท์เพื่อมายนบรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลของทีมสงขลา เอฟซี เจอกับทีมป่าตองซิตี้ ซึ่งเราได้สืบทราบมาว่าแฟนบอลของทีมสงขลาลีลาการเชียร์นั้นเรียกว่าแสบดากไม่แพ้ทีมใดในประเทศเลยทีเดียว แน่นอนเราจึงจัดการมาถอกลำเลนส์เพื่อส่องพวกเขาว่าจริงดังคำกล่าวหรือไม่ หลังจากที่พวกเราย้ายหลืบดากอันโสโครกมาที่หน้าสนามเวลาประมาณ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งฟุตบอลจะเริ่มแข่งกันประมาณ สิบหกจุดสามศูนย์ น นั่นเอง หลายคนก็ยังง่วนอยู่กับการที่จะ หาทางเรียกว่าเช็ครายชื่อในหมอพร้อมนะนี่เปิดแอปกันใหญ่เลย ส่วนคุณพี่เจ้าหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยก็ยังคงเครียดอยู่กับเรียกว่า หวยที่ออกเลขสามศูนย์แปดอะนะซึ่งเสียดายที่ไม่ได้ซื้อกันก็เลยคุยกันอย่าง เรียกว่าเสียดายสุดๆเลยทีเดียวนี่ ฉันไม่น่าไปซื้อเจ็ดศูนย์สี่เลยให้ตายแซ่นี่เราได้ยินไกลๆนะเขาน่าจะพูดอย่างนั้น ซึ่งต่างคนก็ต่างเรียกว่า ไม่เข้าใจชีวิตกันเลยทีเดียว ส่วนถ้าคุณจะมาวิ่งออกกำลังกายคุณก็สามารถที่จะมาวิ่งที่นี่ได้เช่นกันถึงแม้ว่าจะมีเกมการแข่งขันก็ตามเหมือนกับคุณลุงทอมกินนะนะนี่ เราพยายามที่จะแพนกล้องไปรอบๆซึ่งณขณะนี้เนี่ยเรียกว่าแฟนบอล ของทีมสงขลา เอฟซี เนี่ยทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆทั้งลูกเด็กเล็กแดง พร้อมกันนั้นยังใส่เสื้อทีมสงขลากันมาอย่างพร้อมเพรียงโอ้โหมันเยี่ยมไปเลยนะนี่ในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็ประชาสัมพันธ์กันอย่างเต็มเหนียวเลยทีเดียวว่าให้เปิดแอปหมอพร้อมนี่เพื่อยืนยันว่าคุณนั้นได้ไปเอ่อเรียกว่า โดนเข็มวัคซีนทิ่มเข้ามาใน รูร่างกายแล้วนั่นเองนี่ซึ่งเรียกว่าหาแอปกันใหญ่เลยนี่ฉันฉีดมาแล้วสองเข็มมานะนี่ส่วนไอเด็กน้อยนี่ก็เรียกว่า ยังพยายามที่จะ หาว่าฉันนี่ก็ยังฉีดมาหรือยังนี่ ส่วนซอยะ และทางด้านเพนสีพวกเธอก็ เรียกว่าเปิดแอปมาจากไกลเลยแต่อ้าว นั่น อ่าเรียกว่าเธอนั้นเตรียมนั้นก็คือบัตรประชาชนนั่นเองแต่ไม่ได้เปิดอ่าเรียกว่าแอปหมอพร้อมอ่ะนะโอ้ให้ตายสิ พวกเราต้องเปิดแอปหมอพร้อมด้วยสิอืม นี่เรียกว่ารูดกันใหญ่เลยทีเดียว พวกเธอมากับกางเกงเรียกว่า ทรงยุค เก้าสิบ กันเลยแน่ ส่วนที่เห็นไกลๆสมพงษ์กับลูกทีมนะแอนเดอร์แก๊งก็เรียกว่าเดินกันอย่างมั่นใจเพราะว่าเขานั้นเป็นแฟนพันธุ์แท้ เข้ามาดูที่นี่เรียกว่าอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวแน่ พวกเขานั้นมั่นใจไม่ต้องสนว่า เเขาจะบอกว่าจะเอาอะไรบัตรประชาชนหรือแอปอ้าวนั่น ซึ่งความมั่นใจก็ต้องตกอยู่ในภวังค์ทันทีเพราะว่าไม่ได้หยิบโทรศัพท์มาเพื่อจะยืนยันแอปหมอพร้อมนั่นเอง ในส่วนของสมคิดก็เรียกว่าได้ปั๊มตรงข้อมือเป็นที่เรียบร้อยนี่หลังจากที่ยืนยัน ว่าฉันนั้นได้ไปฉีดยามาแล้วนี่วัคซีนเต็มที่เลยทีเดียวซึ่งก็ต้องซื้อบัตรอะนะอ่าหลังจากนั้นก็ไปซื้อบัตรประมาณอ่าสี่สิบบาท ซึ่งไม่ถูกไม่แพงนี่ อ่านี่เรียกว่าพยายามประชาสัมพันธ์กันอย่างเต็มเหนียวเลยทีเดียว คุณพี่พิเชษฐ์อะนะนี่ในส่วนไกลๆที่เราเห็นอยู่ในซอกหลืบพุ่มไม้ตรงนั้นจากที่พยายาม เอ่อเบิ่งไปก็เขาบอกว่าเป็นกลุ่มของแฟนพันธุ์แท้นะจะมีของรางวัลในช่วงปลายเดือนนี่ ในส่วนของคุณพี่จักริด เรียกว่าอยากที่จะ หาเสื้อของทีมสงขลาสักตัว นี่ก็เลยตัดสินใจมาเรียกว่าซื้อที่ช็อปกันเลยทีเดียวนี่นายนี่เยี่ยมไปเลยนะนายนี่สนับสนุนของแท้เรานี่ชื่นชม นายมากเลยทีเดียวจักริดโอ้ให้ตายแซ่ ซึ่งเรียกว่ามีน้องๆ พี อาร์ สาวสวย เอ่อเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของจังหวัดสงขลากันเลยทีเดียวแต่หลังจากที่เราซูมไปที่เกิบของทั้งคู่นี่เรียกว่าเขาน่าจะเรียกว่าซื้อร้านเดียวกันแน่นอนนี่ชมพูแล้วก็รุ่นเดียวกันซะด้วยโอ้โหมันเยี่ยมไปเลยนะนี่นายอย่าบังเราสิพ่อหนุ่มกางเกงยีนให้ตายสิเราไม่ได้ส่องนายนี่ ถึงแม้อ๋อ เขาจะบอกว่าเขานั้นคือเป็นแฟนคลับของธีรายุทธอะนะนี่ใส่หมายเลขเก้าแน่นอนเราน่าจะได้ไปเห็นในสนาม โอ้โหมันเยี่ยมไปเลยนะซึ่ง พยายามโชว์โลโก้อ่าเรียกว่ากาแฟอย่างเต็มที่เลยทีเดียว ในส่วนของคุณพี่จักริดซึ่งหลังจากที่ลองเสื้อตัวแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเล็กไปนิดนึงเพราะว่าคุณพี่นั้น นึกว่าไซส์ เอ็ม เนี่ยยังใส่ได้อยู่ซึ่งมันผ่านมาเป็นเวลาห้าปีแล้วนั่นเอง ซึ่งคุณพี่ก็เรียกว่าไซส์ต่างๆก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะนะ ไม่ตายสิพี่จักริดพี่จะมาเล่น เอ่อเรียกว่าเบอร์ เอ็ม เหมือนเดิมนี่ไม่ได้แล้วนะนี่ต้องขยับมาอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์ L คราวนี้เป็นเสื้อสีขาวของทีมสงขลา เอฟ ซี กันเลยทีเดียวโอ้พระสงฆ์นี่ โดยมีคุณพี่เอ่อ เอ่อซาระเรียกว่าพยายามที่จะ ตกแต่งแล้วก็ดูว่ามันสมส่วนแค่ไหนแต่อย่าให้ผ้าปิดปากหลุดเป็นอันขาดนะเขาเรียกว่าอ่าแมสแมสเออ เอาสะบั้นนอกเลยผ้าปิดปากโอ้ให้ตายสินี่หลังจากที่เช็คอยู่พักดึงก็ รู้สึกว่ามันจะรั้งตรงเอ่อเรียกว่ารักแร้นิดนึงตรงอ่า จึงตัดสินใจเอ่อเอายังไงดีนี่ ยังคงครุ่นคิดอยู่ว่าจะใส่มัน ทั้งฟิตแบบนี้หรือว่า รอล็อตต่อไปเพราะว่าล็อตนี้เนี่ยรู้สึกจะไม่มี เอ็กซ์ แอล นะนี่ มันมี M กับ L อย่างเดียวเลยให้ตายสิ ส่วนเจ้าหนุ่มสองคนนี้ก็พยายามที่จะมาเช็ค ว่าราคานั้นอยู่ที่เท่าไหร่ซึ่งฉันได้ยินแว่วๆว่าอยู่ที่เอ่อเรียกว่า สี่ร้อยห้าสิบ นะซึ่งเป็นราคาที่ย่อมเยามากๆโอ้มันเยี่ยมไปเลยนี่ หลังจากนั้นพี่จักรกฤษก็ยังคงเสียดายที่ยังใส่ไม่ได้พยายามดูอ่ะตัวไหนมันเป็น เอ็กซ์ แอล มั่งเนี่ยให้ตายสิเฮ้ยฉันใส่ไม่ได้เลยสักตัวอืม มันเครียดอะนะนี่เครียด เครียดเลยทีเดียวโอ้นี่ถึงกับเรียกว่าคิดแล้วคิดอีก เครียดไปเรียกว่าไมเกรนขึ้นกันเลยทีเดียว จนพี่ซาระนี่เรียกว่าสงสารขึ้นมาจับจิตจับใจโอ้ให้ตายสิ เอาอย่างนี้ดีกว่านายใส่แจ็คเก็ตลายทหารพราน ของอเมริกันกลับไปเช่นเดิมนี่ ค่อยมาว่ากันใหม่ในสัปดาห์หน้าแล้วกันที่จะเอ่อเลือกซื้อเสื้อของทีมรักกันนะอืม แค่นายตัดสินใจที่จะซื้อนี่ก็เป็น เรียกว่าเป็นอะไรที่เยี่ยมที่สุดไปเลยนี่ ส่วนสาว สวยผมสั้นนี่เรียกว่าเธอใส่ได้อย่างเหมาะเหม็งและลงตัวโอ้เยี่ยมไปเลย ในส่วนของตรงนี้ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่จะทำอ่าเรียกว่าคุณจะมาทำการเลือกได้อย่างไม่ยากเย็นนี่เหมือนคุณพี่สมภพที่พยายามเก๊กหน้ารอให้คุณได้เข้าไปสัมผัสใบหน้าอันหล่อเหลา อย่างไม่ยากเย็น หลังจากที่คุณได้บัตรได้ตั๋วหรือซื้อเสื้อเป็นที่เรียบร้อยถ้าคุณซื้อซื้อเสื้อเนี่ยเรียกว่าคุณจะได้เข้าฟรีคุณก็ย้ายหลืบดากอันโสโครกของคุณเนี่ยเข้าไปในสนามเลยเรียกว่าพารักแร้อัน เอ่อเอือดเข้าไปเลยทีเดียวโอ้ให้ตายสิ คุณพี่สมปองนี่พี่ขับรถเข้าไปในสนามกันเลยทีเดียวโอ้โห แต่เทียบเสียงของเอ่อรถของคุณพี่สมปองนี่ฉันนึกถึงเรือเรียกว่าอวนลากกันเลย ท่อของนายเนี่ยรู้สึกว่าจะรั่วนะนี่ เราพยายามซูมไปที่คุณพี่เจ้าหน้าที่ที่พยายามโบกมือหย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดน จำห่างร้างไกลแฟนจากน้องสองปีกลับมานี่หลังจากนั้นก็เช็คใหม่ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีฐานโอ้โหให้ตายแซ่ นี่จะเอาคุณพี่ วีระเชษฐ์มาฆ่ากันหรือไงเนี่ยให้ตายเถอะ หลายคนก็พยายามที่จะเรียกว่าเช็คแอปกันอย่างเต็มเหนียวเลยทีเดียวนี่ฉันมีหมอพร้อมอ่ะนะนี่ฉันต้อง เอ่อได้เข้าดูอย่างไม่ยากเย็นนี่ฉันฉีดยามาแล้วโอ้ หลังจากนั้นภายในสนามก็เรียกว่าเร่าร้อนเหลือเกินนี่ การแข่งขันเป็นไปอย่างเรียกว่าออกรสออกชาติสุดๆเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยเรา ย้าย ตัวเองเข้ามาในสนามแห่งนี้เนี่ยสงขลานำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะนะโอ้เยี่ยมไปเลย เรียกว่า ด้วยแสงแดดที่เรียกว่าแผดเผาจนหลืบหำเหี่ยวกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้เนี่ยแดดร้อนมากๆคุณต้องเรียกว่าติดร่มมา หลายคนเนี่ยรู้โจทย์ก็เลยติดร่มติดหมวกกันมาอย่างเต็มเหนียวเลยทีเดียวซึ่งฉันเนี่ยเรียกว่า เอาหน้าอันกร้านแดดกร้านลมเนี่ยถือกล้องถอกลำเลนส์สู้กับแสงแดดที่แผดเผาจนเรียกว่าหน้านี่ แห้งเหี่ยวเหมือนกับ ลำหำกันเลยทีเดียวให้ตายสินี่ หลังจากนั้นผู้รักษาประตูก็มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลางนี่แต่ไม่รุนแรงเหมือนอ่าเรียกว่าลมมรสุมนี่ ก็เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะเอาน้ำแข็งมาประคบซึ่ง เพื่อนสองคนก็พยายามปรึกษาหารือกันเรื่องแอปหมอพร้อมโอ้ไม่ใช่ ส่วนคุณพี่ โชคทวี คือเรียกว่านั่งอย่างใจเย็นรอฟุตบอลที่จะ หลุดออกมาสักลูกหนึ่งซึ่งพี่เขานั้นจะได้ทำหน้าที่ ได้อย่างเต็มที่เลยนี่แต่ก็ไม่มีใครเรียกว่า เตะบอลให้หลุดมาหาคุณพี่โชคทวีเลยแต่ โอ้ลูกนี้เรียกว่า ในที่สุดสงขลาก็ได้ประตูที่สองโอ้เรียกว่าห่างกันเลยทีเดียว นี่มันเยี่ยมไปเลยอะนะโอ้โห ทำเอาแฟนๆเนี่ยถึงกับ กระโดดจนเรียกว่าแผ่นดินนี่สะเทือนกันเลยทีเดียวโอ้โหให้ตายแซ่ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นเกมที่บีบหัวใจมากๆสงขลาก็อยากที่จะทำอันดับให้ดีที่สุดอะนะเพื่อที่จะไปเล่น ดี วัน ดิวิชั่นหนึ่งโอ้โหให้ตายซินี่ปรบมือกันใหญ่นี่ฉันยิงเป็นไงล่ะฮะเยี่ยมเลยใช่ไหมแน่พยายามบอกกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นซึ่งไอ้เพื่อนญี่ปุ่นก็พูดอยู่คำเดียวเลยว่าไฮไฮ เอ่อถึงแม้ว่าคุณจะ โดนแดดร้อนเล่นงานแค่ไหนผมบอกเลยว่า คุณ ใส่ชุดนี้แล้วก็มันไม่สามารถที่จะทำให้ผิวหนังของคุณนั้น เรียกว่าไม่เกรียมได้เลยนี่เรียกว่าใส่กันมาอย่าง เอ่อเรียกว่าเต็มที่เลยโอ้มีลุ้นมีมีลุ้นนี่มีขยับเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ ไม่เป็นไปอย่างที่คิดนะโอ้ให้ตายแซ่นี่ แต่ละคนอ๋อ คุณพี่โชคทวีรู้สึกว่าจะได้ทำงานกันเลยทีเดียวนี่วิ่งไปอย่างเอ่อเรียกว่า เต็มที่เลยที่จะไป หยิบลูกฟุตบอลน่ะนะซึ่งถือมาอย่างเอื่อยๆเฉยๆนี่ แต่สายตานี้ก็ยังเรียกว่าอยู่ในสนามอย่างไม่ลดละโอ้ให้ตายเถอะคุณพี่โชคทวีมันเยี่ยมไปเลยนี่กลับมานั่งประจำตำแหน่งอย่าง เรียกว่าเข้มแข็ง ซึ่งฟุตบอลก็ยังคงเรียกว่า เมามันนี่เป็นลูกนี้โอ้ยตายเซ่ยังคงเรียกว่าตรงผู้รักษาประตูอย่างไม่ยากเย็นเลยนี่ ที่ไกลๆเราแอบเมียงมองไปเห็นแวบๆซึ่ง กล้องของเรานี่ปรับเลนส์จนเบลอไปหน่อยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ แน่ชัดและแน่ใจว่านี่คือกลุ่มก้อนที่เราตามหาอยู่หรือไม่นั่นก็คือกลุ่มอุลตร้าสงขลาที่เรียกว่าเป็นแกนนำในการเชียร์ ทุกนัดของสงขลาบอกเลยว่าพวกเขานั้น จงรักภักดีกับสโมสรแห่งนี้มาอย่างยาวนานแน่พวกเขาไม่มีใจที่จะไปเชียร์ทีมอื่นอย่างแน่นอนถ้าไม่มีสงขลา พวกเขาก็คงโอ้โหเสียดายเสียดายลูกนี้มันต้องเฉียดแน่ๆเลยให้ตายแซ่ บอกเลยว่าถ้าไม่มีฟุตบอลสงขลาพวกเขาก็จะเอ่อเรียกว่าไม่ ไม่ออกมามาเชียร์เลยทีเดียวนี่ แต่ละคนเรียกว่าส่งเสียงกันอย่าง เต็มที่ตะโกนกันจนเรียกว่าเสียงแหบเสียงแห้งกันเลยทีเดียวโอ้ พวกนายต้องเรียกว่าจัดการน้ำขิงให้เต็มให้ให้เต็มข้อกันเลยนะหลังจากที่จบเกมเนี่ยฉันว่านายต้องเสียงแหบแห้งแน่ๆแล้วพวกนายมาบังอะไรกันตรงนี้เนี่ยไอ้หมายเลขหกหมายเลขแปดอะไรเนี่ยให้ตายสิเฮ้ย นายไม่รู้ได้ไงว่าฉันกำลังส่องพวกเขาอยู่เนี่ย โอ้ให้ตายแซ่เรียกว่าเต็มจอกันเลยทีเดียวเราต้องเอ่อ ตัดสินใจที่จะย้ายตำแหน่งเพื่อจะมา ถ่ายอีกจุดหนึ่งที่มันสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนี่ พวกเขายังคงปรบมือและก็ส่งเสียงเชียร์ทีมรักอย่างไม่ลดละ ซึ่งแตกต่างจากคุณพี่เสื้อเขียวที่นะที่อยู่ตรง มุมขวาของจอนะเขายังคงงวยงงและ มึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ จะดูไอ้พวกนี้เชียร์ดีหรือกูจะดูฟุตบอลดีวะเนี่ยให้ตายแซ่ เฮ้ยพวกเองฉันก็อยากดูเพราะพวกเองนี่มันเร่าร้อนเหลือเกินนี่ฟุตบอลฉันก็อยากดูเอาเรียกว่าสับสนเลยสับสนเลยทีนี้ งุนงงเลยทีเดียวให้ตายเซ่ยังไงเนี่ยยังไงเอา หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเมื่อป่าตองซิตี้จัดการเรียกว่ากระซวกประตูไล่มาเป็นสองประตูต่อหนึ่งอะนะโอ้โหเรียกว่าตรงนี้เนี่ย ในภายในสนามเนี่ย เหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ย dead air เงียบกริบเลย แม้แต่คุณลุงฮอปกินก็ยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนะนี่ เรียกว่าถึงกับช็อกกันเลยทีเดียวพูดไม่ออกได้แต่มองตาเท่านั้นโอ้ให้ตายสิ ไม่แตกต่างจาก คุณพี่หนับเซาะกันเลยทีเดียวซึ่งเรียกว่า งงงวยเลยทีเดียวกับประตูนี้นี่เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีโอ้ให้ตายแซ่นี่ แต่ละคนนี่ถึงกับอยู่ในภวังค์เรไรเสียงไพรแว่วดังยิ่งฟังยิ่งเหงาจับใจคิดถึงมึงร้องเป็นเพลงดีกว่าให้ตายสิเฮ้ยนี่แต่ละคนถึงกับเรียกว่าช็อกซีนีมาห้ากันเลย หลังจากที่โดนไล่มาเป็น สองหนึ่ง ความเครียดเข้าครอบงำเลยทีเดียวนี่แต่ละคน นี่หล่อนเพิ่งมาหรือไงเนี่ยบอลเขาจะจบกันอยู่แล้วเฮ้ยยังไง นี่แต่ละคนยังคง เริ่มที่จะปรับ อุณหภูมิร่างกายได้หลังจากนั้นเนี่ยจบครึ่งแรกสงขลายังนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งโอ้โหมันเยี่ยมไปเลยนะนี่แต่ละคน ออกมานี่ด้วยสีหน้าที่เป็นกังวลอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกับคุณพี่ที่ใส่เสื้อเบียร์ช้างนายจะเล่นกล้องหรือยังไงเนี่ยโอ้โหนี่คุณพี่สุรพงศ์ก็เรียกว่าคาดผ้าขาวม้าอย่างเท่และหล่อมากมายเลยทีเดียวโอ้โหให้ตายแซ่แต่ละคน อืมเรียกว่านี่คือแฟนบอลที่จงรักภักดีสุดๆนะแม้แต่แมตช์กลางสัปดาห์พวกเขาก็ไม่ลดละความพยายามที่จะมาเชียร์โอ้มันเยี่ยมไปเลยนี่เราทึ่งในความ เป็นแฟนพันธุ์แท้ของพวกนายเหลือเกินนี่ เฮ้ย เมื่อกี้แวบๆเราเห็น อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โหพระสงฆ์มันเยี่ยมไปเลย นี่คือ บิลลี่อินทระหรือใครกันแน่ เป็นอะไรที่เราไม่สามารถที่จะ บัญญัติได้เลยว่าพี่ชายคนนี้เขาเป็นใคร แต่จากกางเกงรีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ รวมถึง เสื้อยืดสุดฟิต หมายเลขสิบสองกับหมวกแก๊ป การเดินเหวี่ยงแขนขนาดนี้ เหมือนกับว่าพร้อมที่จะบวกกับ ทุกคนที่เดินขวางนั่นเอง โอ้โหมันเยี่ยมไปเลยนี่ ถ้าดูดเอ่อเรียกว่าดูดบุหรี่นี่ทำให้ฉันนึกถึงแดงใบเล่กันเลยทีเดียวโอ้โหมันเยี่ยมมากๆเลยนะนี่ซึ่งมากับ แก๊งของพวกเขาอีกสองคนที่เดินมาอย่างมั่นคงและทางขาออกให้มากที่สุดเพราะว่า กางเกงนะมันเบียดลำหำมันนะเพราะว่าลำหำนี่บอกเลยว่าไม่ใช่น้อยๆกันเลยทีเดียวให้ตายแซ่ หลังจากที่ส่องไปได้สักพักเราก็รู้สึกว่าแต่ละคนนี่ค่อนข้างที่จะเคร่งเครียดเพราะว่า เอ่อเรียกว่า ลุ้น สกอร์อีกสนามหนึ่งเพราะว่าถ้าแต่ เราเห็นแวบๆนี่เรารู้สึกว่าพี่ญาติเด็กบ้านของเราเนี่ยก็ลุ้นสกอร์อยู่เช่นกันนี่ ส่วน คุณพี่ทรงผม dreadlock ก็เรียกว่าโอ้โหเท่มากๆเลยแก๊งนี้ นี่มีหน้ากากเหมือนฉันมาดูคอนเสิร์ต Slipknot หรือยังไงเนี่ยโอ้โหให้ตายซิมันเยี่ยมไปเลย ในส่วนของคุณพี่รักษาความปลอดภัยอีกกลุ่มหนึ่งก็ยังคงเครียดอยู่กับเลขสามศูนย์แปดนะที่มันออกในงวดนี้ซึ่งเรียกว่า แทบจะขายบ้านขายรถเล่นกันเลยทีเดียวนี่เครียดหนักเลยไม่ได้สนใจเรื่อง ฟุตบอลในวันนี้เลยมาเพราะหน้าที่ แต่ในส่วนของพี่ญาติเด็กบ้านเนี่ยเรียกว่ายังคงเช็คสกอร์อย่างเต็มเหนียวเลยนี่ ซึ่ง พยายามที่จะ เช็คว่าคู่ต่อสู้เนี่ยยิงไปเท่าไหร่และผลเป็นยังไงเพราะว่าพี่ญาติเด็กบ้านเนี่ย รู้สึกเครียดและเป็นกังวลเพราะว่าเขาแทงสกอร์สูงเอาไว้อะนะโอ้ไม่ใช่นี่ นี่ ซึ่งพี่ชายคนที่กำลังพูดอยู่นี้ก็คือคล้ายๆจะเป็นเรียกว่าประธานกลุ่มของที่เรียกว่าอุลตร้านั่นเองเราจึงขอไปเสือกซะหน่อยดีกว่านี่ได้เวลาที่จะ เสือกเรื่องของเสื้อของพวกเขาแล้วก็แก๊งนี้กันสักทีว่าพวกเขานั้นยังไง
พี่โทษที่กับพี่บ่าว เสื้อเสื้อนี่คือเป็นอะไรอะครับ
เป็นกลุ่มอุน อุนตัสสมิลาครับ
อ๋อ
กลุ่มอุนตัสสมิลาครับผม
คือ
นี่คือทีมงานอุนตัสสมิลาหมดเลยครับ
อ๋อครับผม ที่บ้านอุลตราสมิลานะถึง
ครับผม
ถึงถ้าเกิดว่าทั่วไปจะเอามาใช้นี่ต้องสั่งซื้อแบบปือมั้ง
ได้ครับใส่ได้หมดเลยครับแต่ว่าเป็นตัวนี้จะเป็นของอุลตราสโมสร เป็นอุลตราสมิลาที่สโมสรทำผลิตขึ้นมานะครับ
อ๋อ ครับ
ครับผมส่วนเดี๋ยวเสื้อของอุลตราสมิลาโดยตรงเนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะผลิตอยู่นะครับ
ครับ โอเคโอเคครับผม
เดี๋ยวอาจจะรอไม่เกินฤดูกาลหน้านะครับ
ฮะ
ได้เห็นกันแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับพี่
หลังจากที่ไปเสือกมาอย่างเต็มที่แล้วก็เรียกว่ากลับมาในสนามทุกคนก็กลับมาประจำการเรียกว่า หาที่นั่งกันแล้วแต่พวกนายจะสะดวกเลย นี่พวกนายเป็นอะไรเนี่ยมาชูสองนิ้วสองอะไรเนี่ย พวกนายอยากให้ฉันถ่ายรูปใช่ไหมฮะได้ฉันจัดให้นี่กดไปแล้วหนึ่งดอกพวกนายคงจะพอใจอะนะนี่ หลังจากนั้นเกมก็เริ่มดำเนินเรียกว่าความสนุกและเร้าใจก็ ปะทุขึ้นทันทีนี่เรียกว่าสงขลานี่อยากที่จะยิงสกอร์ให้มากๆเพื่อที่จะเอาประตูที่สามให้ได้นะเพราะว่าเกมค่อนข้างที่จะตึงเครียดและเบียดกันน่าดูโอ้โหให้ตายเซ่เกือบเกือบแน่แต่ละคนนี่ลุ้นกันจนเรียกว่า หัวนิ้วโป้งนี่เหยียดตรงกันเลยทีเดียวโอ้มัน เสียวถึงซอกลืบดากกันเลยนี่ปาดลูกนี้โอ้พระเจ้ามันโอ้โหนี่นายต้อง ไปขันน็อตข้อส้นตีนมาใหม่อะนะลูกนี้ยิงให้ออกนี่ยากกว่ายิงให้เข้าเยอะเลยให้ตายแซ่นายเป็นใครเนี่ยเฮ้ มันสร้างความหงุดหงิดให้กับเอ่อเรียกว่าแฟนบอลสงขลาเลยดอกนี้เนี่ยโอ้ ซึ่งป่าตองซิตี้ก็เรียกว่า มาสู้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวไม่ ไม่ปล่อยให้สงขลานี่บทเบียดขยี้แต่ เดี๋ยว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  ว้าวอะไรเนี่ย นี่ สุดยอดเลยพี่ชาย นายได้ใจเราไปเต็มๆเลยแต่บอกตรงๆแล้วฟังไม่ออกจริงๆนี่หลังจากนั้นก็มีการตะโกนโวกเวกโวยวายเพื่อที่จะกดดันกรรมการและคู่ต่อสู้นะนี่ ทำเอาหนุ่มน้อยที่นั่งอยู่นี่ถึงกับมึนงงแต่ละคนนี่ นี่เรียกว่าตะโกนกันอย่างโวกเวกเป็นภาษาถิ่นกันเลยทีเดียวนี่ต้องพยายามเงี่ยหูฟังดีๆ อือหือ เรียกว่าบอกเลยว่าเกลี้ยวกล่อมสุดๆนะสำหรับคุณพี่ เจริญชัยนี่ แกนี่ รู้สึกว่าอินมากๆเลยกับเกมนี้ของสงขลาซึ่งแกอินทุกเกมอยู่แล้วแกนี่เรียกว่า ตะโกนไม่อย่างไม่สนอีสนแตกกันเลยทีเดียวนี่เพราะว่า ความรักในทีมนั้นมันมากมายเหลือเกินนี่แต่หลังจากนั้นก็ยังคงปรบมือส่งแรงใจแรงเชียร์ ส่วนเจ้าหนุ่มน้อยที่นั่งอยู่คนเดียวนั้นก็มึนๆเช่นเดิม หลังจากที่มีการปะทะกันเนี่ยเรียกว่า ทุกคนเนี่ยส่งเสียงตะโกนเพื่อกดดันผู้ตัดสินแล้วก็ เอ่อเรียกว่าไลน์แมนบ้างอะไรบ้างนะนี่มันเป็นสีสันของวงการฟุตบอลนี่ เรียกว่าที่อื่นก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เราไปเยือนทีมอื่นเนี่ย ทุกคนก็จะเจอสถานการณ์เชกเช่นนี้เหมือนกันโอ้ให้ตายแซ่แต่ละคนนี่นั่งกันอย่างชิลเลยทีเดียวนี่ยังพูดถึงเรื่องแอปหมอพร้อมกันอยู่ หลังจากนั้นเกมก็ เอ่อ ยังดำเนินไปอย่างเข้มข้น ซึ่งมีการปะทะกันอยู่เรื่อยๆในครึ่งหลังนี่เรียกว่าเดือดจริงๆนี่ต่างคนนี่ลุก ที่โอ้โหนี่พี่แกเกรี้ยวกราดมาจากไหนเนี่ยเหมือนโกรธเมียนี่ถ้ามีเมียอยู่ใกล้ๆนี่พี่แกตบได้เลยนะเนี่ยโหยตายแซ่นี่เป็นไงเล่านี่คุณพี่เจริญชัย นี่มันรู้สึกอึดอัดอึดอัดนี่อึดอัดแต่ที่อึดอัดเนี่ยไม่ใช่อึดอัดบอลนะอึดอัดชุดให้ตายแซ่ อืมใครช่วยแปลทีเถอะ นี่เรียกว่าแปลกันไม่ออกเลยทีเดียวพี่แกได้แกตะโกนนี่เรียกว่าฉันรู้แล้วว่าฉันจะไปขายอะไรดีฉันจะไปขายน้ำขิงที่หน้าสนามนี่แหละพวกนายนี่เสร็จฟุตบอลในพวกนายต้องการอะไรที่ชุ่มคอและชุ่มฉ่ำอย่างแน่นอนเลยนี่ สุดยอดเลยพี่เจริญชัยนี่เอาใจไปเลยเรียกว่าเยี่ยมมากๆเลยพี่แกอึดอัดนี่ <laughs> ซึ่งก็ scoreboard ก็บอกว่า วันนี้แฟนบอลมาสามร้อยสี่สิบกว่าคนนะนะแต่รู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะมากันแค่สามร้อยกว่าคน แต่เสียงตะโกนที่เชียร์ทีมรักเนี่ยมัน ดังมากๆทำให้เรานี่เรียกว่าขนลุกเพราะปวดขี้กันเลยทีเดียวนี่ ถ้าคุณเครียดหรืออะไรเนี่ยคุณก็กินกาแฟซุปเปอร์กาแฟคุณจะรู้สึกสดชื่นและตาสว่างนี่โฆษณาให้ซะเลยให้ตายแซ่ ไหนๆก็หันหลังให้แล้วนะนี่ ซึ่ง การมาเชียร์ที่ขอบเนี่ยเรียกว่าคุณจะได้ยนกับบรรยากาศแบบเต็มๆนี่แต่ละคนก็ส่งเสียงเชียร์ซึ่งบังเจ้าหนุ่มน้อยคนนี้เรียกว่าโยก จังหวะตามเนี่ยยิ่งกว่าสามารถพยัคฆ์อรุณหลบหมัด คู่ต่อสู้เลยเมื่อกี้ให้ตายแซ่นี่ ซึ่งโอ้ นี่ นายต้องฟังเสียงพวกเขาดีๆ มันเป็นอะไรที่เรียกว่าโอ้นายอย่างนั้นอย่างนั้นเซ่นี่ฉันกำลังถ่ายอยู่เฮ้ย ทุกจังหวะเลยเรียกว่าเมื่อมีการปะทะกันเนี่ยจะต้องมีการนี่ โอ้ที่พอทีมตัวเองได้เปรียบนี่เรียกว่าเล่นเลยเล่นเลย <laughs> โอ้พี่นี่เรียกว่าเป็นกลางสุดๆอ่ะนะผมชอบจริงๆโอ้โหนี่พี่นี่ มันได้ใจมากๆเลย ได้ใจสุดๆจริงๆสำหรับคุณพี่ ประสบชัยนี่ นี่เห็นไหมเนี่ยเรียกว่า เป็นคนที่สังคมต้องการเพื่อนเจ็บไม่เห็นแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่เตะออกนี่ นี่พี่แกหงุดหงิดเลย ให้ตายแซ่ ถ้าหงุดหงิดให้กินซุปเปอร์กาแฟนะพี่นะให้ตายเถอะ นี่โฆษณากันเข้าไป เกมก็เรียกว่าสงขลายังคงเปิดเกมบุกอย่างต่อเนื่องหลังจากที่สุดท้ายเกมก็จบลงและก็สงขลาชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง หลายคนเรียกว่าชื่นมื่นกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนี่ ประคองร่างอันอวบอิ่มลงจากอัฒจันทร์เพื่อที่จะรีบมา ใกล้ชิดกับนักฟุตบอลที่จะมาขอบคุณแฟนบอลน่ะนะนี่ มีสิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้ในวันนี้หลังจากที่มาส่อง แฟนบอลที่เรียกว่าอุลตร้าสงขลาซึ่งเป็นแฟนบอล เรียกว่าระดับเดนตายของทีม นี่เป็นแฟนบอลที่จงรักภักดีพวกเขานั้นถึงแม้ว่าจะ สบถบ้างอะไรบ้างแต่สุดท้ายหลังจากที่จบเกมเนี่ยพวกเขาก็พร้อมที่จะ ปรบมือให้กำลังใจกับ ทีมผู้มาเยือนซึ่งเป็นภาพที่น่ารักมากๆซึ่งแน่นอนว่าคนที่ เป็นแฟนฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นทีมต่างๆเนี่ยจะเข้าใจการส่งเสียงเชียร์แบบนี้นะพวกเขานั้นอาจจะโวยวายแต่เขาก็อยู่ในหลักในเกณฑ์ซึ่งหลังจากที่ติดตามทีมสงขลามาในระยะหนึ่งเนี่ย บอกเลยว่าทีมสงขลาเนี่ยเป็นแฟนบอลที่น่ารักมากๆซึ่งน่าจะเป็นเพราะว่ากลุ่มที่แกนนำที่นำเชียร์เนี่ยพวกเขานั้นเรียกว่า เอ่อ ให้ความเรียกว่าให้ความรู้กับแฟนแฟนฟุตบอลที่จะไม่ก่อเหตุรุนแรงนะหลังจากที่ดูสงขลามาสักพักหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าพวกเขานั้นไม่ค่อยมีเหตุให้รุนแรง ให้ถึงกับเจ้าหน้าที่ปวดหัวสักเท่าไหร่พวกเขาก็เชียร์กันอยู่ในกรอบในรอยอยู่ตลอดเวลานี่ หลังจากที่จบเกมพวกเขาก็ได้ ส่งเพลงเชียร์ให้กับ นักฟุตบอลนะเพื่อเป็นกำลังใจ ในคราวต่อไป สำหรับวันนี้เที่ยวละไมในบ้านเราต้องขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและกดไลค์กดแชร์นะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ชื่นใจมากๆสำหรับวันนี้ เปิดโลกสองเลนเนี่ยต้องขออภัยที่บางทีแซวทุกคนไปในคลิปบ้างอะไรบ้างบอกเลยว่าถ้าไม่มีทุกคนในคลิปนี้เปิดโลกสองเลนก็จะไม่สามารถที่จะมีได้เลยซึ่งเราต้องขออภัยทุกคนจริงๆรักถึงหยอกบอกเลยว่าจุ๊บจุ๊บให้ตายเซ่สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนจริงๆสวัสดีครับ
หมายเลขหกวราวุธโอตุ